ไปนำดีเลย
อยู่หม้องใด
ปีนี้
อยู่ศรีบุญเรืองบ่ปู่
แม่แม่อยู่เราสิเรื่องมองนี่บ่มีคนไปนั่งจักเที่ยมีปู่ไปนั่งผู้เดียว พระก็ไปนั่งก็ได้หอบกดแล่นมาเลยมอง
มันเป็นปราสาทหรือเป็นหยังปู่
เป็นภาษาเก่าภาษาเก่านี่บ่ทันได้ฮู้เลยบ่ทันได้ฮู้ดีภาษาคนฝังคนแต่คนโดยเฉพาะเลยได้ตัวนี้เนี่ย มันก็แปลกอยู่เด้ มันปู่เขียนไว้จังได๋ แต่ปู่บ่ทันได้เห็นผู้ใดมันจะเสียเลย
โอ้ยบังบัง
เนี่ยเห็นบ่
เจ๊
ตัวเลข สองตัวได้ตัวนี้เลย แต่ว่าปู่เรียกว่าปู่บ่เคยได้ตองจักเที่ยเขาแต่ได้เที่ยเดียว
อืม
ได้จังซี่เออ
หกหก
ได้ซ้ำนี่แหม
อืม
มันนี่คือบ่ตรงกันแต่มันตรงกันแต่สี่สี่บ่สี่เก้ากับสี่หกนี่ได้ซ้ำนี่ล่ะเนี่ย
สี่หนึ่งหก
แม่น แต่พัดปู่ไปนั่งมาปู่บ่เคยได้เรียกตองจักเที่ยมีหม้องนี้ได้เรียกตองหกหกนี่
อืม
บ่เคยมีจักเที่ยเลย แต่มานั่งนี่ผมบ่เคยได้เรียกตองเที่ยเลย แต่ในชีวิตนั่งมานี่
สี่หนึ่งหกหกหก
เมื่อเป็นสิบสิบปีเศร้าปีก็ปู่บ่เคยได้เรียกตองจักเที่ยมีเที่ยนี่เนี่ยเที่ยแรกในชีวิตได้เรียกตองหกหกอย่างว่า มันก็แปลกอยู่เด้
มีเกียร์เดียวนี่แหละ
มีเที่ยเดียวนั่นแหละ วันนี้เรียก แต่ตามปกติแล้ว ปีหนึ่งนั่น ปีหนึ่งปู่พลาด ปู่พลาดอยู่สองเที่ยหมดปีพลาดสองเที่ยนะ
ว่าเที่ยวไปยัง
ปีนี้ก็พลาดสองเที่ยแล้ว แต่ว่ามันตีบ่ถือเที่ย
ไปต่อเรื่องปีใหม่มาก
คันในเลข คันเลขสองตัวนี่คันมันเลขปู่เอามาร่วมกันนั่น มีเลขมีเลขอยู่หกคู่มาร่วมกัน แต่ว่าปู่จะเอาเน้นๆให้นะ แต่ว่าปู่มันใจดีคือตัวนี้ที่มี คันเลขคันเลขหกคู่นี่ซื้อแล้วมีผ่านได้เลขหกคู่นี่ ที่มีตัวนี้
นั่นกูจับกูหา
อืม มีตัวนี้ เลขตัวนี้มาตัวนี้ ปูเด้ปูซื้อเด้ สามตัง
โอ้สามตัง
แม่น มาตัวนี้
พระมาแห้ง
โอ้เป็นหยังละกล่องนี่ก็ได้
อืม โอ้นักเรียนนอนกันเนาะ
อืมมันทำแค่มันเรียกของคู่นี่ซื้อบ่มีพลาดได้นี่ ให้มันผู้ซื้อได้เด้ ให้มันผู้ซื้อได้บ่มีพลาดเอาสามตังค์
เอาเห็น
นี่เรียกซุมนี้
เหรียญไฟ
เตรียมอันเลยบ่เชื่อนี่
หกสามห้าสามแปดเจ็ด
แม่นคันผู้ใดบ่ซื้อไปก่อนนี่อันได้ครึ่งเดียวเรียกซุมนี้
เก้าสามแปดสามเจ็ดหนึ่ง
แม่นผู้วงกลมให้ก็ได้ตัวนี้ วงกลมไว้ท่ารถ
อ่าเลยกู อ่า
หกสามเก้าสาม
เนี่ยปูวงกลมไปเลย
งวดนี้
แม่นสำหรับสำหรับเลขที่ที่ที่บ่เคยพลาดเด้
งวดวันที่หนึ่งเมษา
เออที่บ่ที่
อ่า
ที่พลาดยากมันเถาะแต่ว่าตามปกติที่มันที่มันผู้ให้หกคู่นี่บ่มีพลาดจักเที่ยก็ได้
จ้ะ
แต่ว่านี่ก็ตามคำพูดปู่เพิ่นนั่นล่ะตัวนี้ปู่ก็บ่กล้าลืมเพิ่นดอกแต่ว่าตามปกติเลขปู่มันได้เลขปู่มันเฮ็ดมามันได้จังซี่แม่นบ่
ตัวเมื่อปูหยิบจับบังอยู่หันตัวใดจ้ะ
นี่เด้
แปดเจ็ด โอ้แปดเจ็ด
เนี่ยที่นี่สิ
อันนี้เป็นเลขเนี่ยของปูค่ะ
รุ่น นี่ไปเรียกปู่ที่นั่งแล้วร่วมกันมาแล้ว
เราร่วมมาหมดทุกสำนักแล้ว
อืม รวมมาหมด
แม่นร่วมร่วมมาแล้วที่ไปนั่งมาได้
ทุกสำนัก
ร่วม
สำนักที่คือกันมีบ่ปู
สำนักเดียวแต่ละคนละสถานที่เพราะว่าปูเป็นคนไปนางค่ะ
ปู่ไปนั่งปู่ไปนั่งมานี่เออ เฉพาะปู่ไปนั่งมาบ่มันเรียกสำนักอื่นเด้นี่
ค่ะ
เฉพาะปู่ไปนั่งมาปู่ร่วมมาให้แม่น
เป็นเลขภูมิ ค่ะ
เรียกภูมิ
ภูมิแต่ละภูมิ
แต่ละภูมิ
แต่ละหม่องได้บ่ได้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 ซ้ำนี่
แต่ละภูมิ
เนี่ย เวลาโค้งสุดท้ายพุ่นน่ะปู่ก็สิสรุปให้มันเหลืออยู่คู่เดียวเน้นๆไปโลดสำหรับผู้ทุนน้อย ปู่บ่อยากให้ซื้อหลายดอกมันมันหมดทุน
นักแพงสั้นละปู
เพราะว่าตัวนี้ให้เป็นแนวทางให้ลูกให้หลานพากันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อก่อนมันสิอั้นก่อน โดยเฉพาะงวดนี้คือปู่วงกลมไว้นั่นล่ะ
ก่อนสิหมดแผง
แม่น เนี่ย ปู่ไปนั่งมาได้ แต่ว่าเลขคันออก ห้าแปดสามคันออกก็ออกงวดนี้ล่ะ คันบ่ออกก็ตามเป้าตัวนี้ล่ะ
ปูน เอามือออกจากตัวนี้นะจ๊ะ จ้าขอบคุณค่ะ
เนี่ย เรียกให้ว่าเรียกตัวนี้หกคู่นี่ครบจักรวาลเลย เตรียมอั้นเลยอีกบ่เกินบ่กี่มื้อนี่อั้นทันทีเรียกหกคู่นี่
โอ้รีบหยิบจับไว้เด้อพี่น้องปูว่าสิอันทันที
แม่น
หกคู่มีหกสามเก้าสามห้าสามแปดสามแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เลย
แม่นมีส่ำนี้
แต่จะอันนะก็คือหกสามกับเก้าสามแม่นบ่ครับปู
แม่นแม่นแม่นนี่แหละเรียกตัวที่อั้นคือตัวนี้ล่ะ
โอ้หวดนี่เลขสิอันนี้หกสามเก้าสาม
ปลาเจ็ดปลาเก้าบ่ได้คันผู้ใดปลาเจ็ดปลาเก้าบ่ได้กินข้าวเด้เพิ่นว่าข้าวหมด
ซื้อติดเจ็ดติดเก้าไว้เนาะค่ะ
โอ้ย ตื่น
<laughs> นี่ งวดนี้คิดว่าช่อง YouTube เราทุกช่องคิดว่าสิยกช่องเลยยกช่องหมดเลยช่อง
สาธุสาธุค่ะ
งวดนี้ล่ะงวดที่เอาแท้ละงวดนี้
โอ้ยยกช่อง
เออ จั่งว่าพี่น้องอยู่ทาง สระแก้วทางอรัญประเทศ พู้นล่ะ นี่น่ะลูกหลานเอ้ย ให้ลูกให้เต้าไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อลูกหลานเด้อ เทิงเสี่ยอยู่ทางกรุงเทพเด้อเสี่ย เสี่ยอยู่ปทุมทุมธานีพู้นล่ะ นี่ล่ะปู่ออกจากใจจริงแต่ประเทศเรียกมาก็มีงวดนี่แหละปู่มักที่สุดคือวงกลมไว้นี่แหละ
อืมหกสามเก้าสาม
เออ นี่ว่ามักแฮงมักแฮงอยู่แต่ว่าคันแม่นปู่เล่นได้ปู่ก็สิเล่นว่ามันซื้อบ่ได้ <laughs> ให้ลูกให้หลานไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อคันเห็นตัวนี้ไว้ ซื้อลอตเตอรี่ไว้โลด ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ตัวนี้คันบ่คันบ่เก้าสี่กับหกสี่นะเพราะว่าเลขพุ่มเพิ่นให้ โดดๆไปเลยอันนี้เรียกที่ปูไปนั่งมาแล้วปูมาร่วมกันให้เบิ่งได้นี่
อันนี้มัดชั่วโมงแล้วอันบ่ปู
แม่นเมื่อที่หม่องปูไปนั่งมาแล้วนี่ร่วมให้แล้วนี่แต่พัดตองงวดมานี่ ร่วมให้เรียบร้อยแล้วนี่เรียก สามยังยังคือเก่านั่นล่ะบ่ไปไสดอกสาม
สามอย่าง
แม่น เรื่องนี้คันออกคันเป็นไปได้ก็มี มีสองคู่นี่จะเป็นตาย้านนะ
สองคู่
แม่นคันมัน คันมันเน้นเนี่ยบ่คันมันคันมันออกพลาดตัวนี้ก็มาต่ำสองคู่นี่นั่นน่ะ ผู้ให้เรียก
หกสามห้าสาม
แม่นแม่นมันสิมาต่ำตัวนี้
เก้าสามแปดสาม
ขั้นตอนก็คือหกหกคู่เดียว
คู่เดียว
แม่นคู่เดียว
จ้ะ
ฟันธงโลด ขั้นตอนเด้ ถ้าตองก็คือหกหกคู่เดียว
งวดวันที่หนึ่งเมษาเนาะค่ะ
แม่นแม่นที่หนึ่งเมษายนนี่แหละ
ปีใหม่ ปีใหม่ไทย
แม่น อันคือลงแบบบ่พลาดเด้นี่แต่ผัดปูให้เรียกมาปูบ่เคยหลายตัวปานนี้เท่เด้ <coughs> พูดถึงว่าปูไปนั่งมาทุกภูมิมันได้จังซี่มาร่วมกันแล้ว
ร่วมกันทุกภูมิเนาะค่ะ
มาร่วมกันแล้วทุกภูมิได้ส่ำนี้ ได้ได้ส่ำนี้ล่ะ หมายเลขอยู่ภูมิเฮานี่มันได้เท่าไหร่ห้าแปดสามบ่
ห้าแปดสามเก้าสี่เก้าสาม
ห้าแปดสาม
ห้า แปดสาม
เก้าสี่เก้าสาม
เก้าสี่คู่เดียว
เติมแต่เก้าสี่เนาะค่ะ
เก้าสี่คู่เดียว
ค่ะ
นี่เห็นบ่
นั่นล่ะ
ร่วมกันหมดทุกหม่องที่ปูไปนั่งมาได้ส่ำนี้แหละ หมด
เอาร่วมบวกร่วมเลขปูแล้วเด้อค่ะ
หมดทุกอย่างทุกแนวแล้วบวกบวกเลขลบคูณหารได้ส่ำนี้
ผู้น้อยหลาย
เน้นก็คือเน้นคู่เดียวนั่นแหละเห็นบ่ที่คู่วงกลมนั่นน่ะ
แต่เอาเมื่อกี้นี่ปูได้ห้าแปดสาม
แม่น
กับเก้าสี่กับเก้าสามเนาะค่ะซึ่งตรงกันกับที่ปู
แม่น
ได้มาจากไสกว่าปู
ทุกหม่องเรียกภูมิปูไปนั่งมาได้ส่ำนี้แต่ว่าเน้นๆเน้นๆคือจังปูวงกลมให้
จ้ะ
ปลาเก็ดปลาเข้าปลาเก็ดผู้ใดปลาเก็ดปลาเก้าปลาเก้านี่บ่มีข้าวฮอดสิกินบ่กอก
ปลาเจ็ดปลาเก้าปลาแปดว่าติ
บ่ได้อย่าปลาเออ เออเจ็ดแปดเก้านี่อย่าปลา
เจ็ดแปดเก้า
จักมันมาได้จังไดปู่ก็บ่รู้จักดอกมันออกมาทุกทุกงวด
ปลาบ่ได้
ต้องเอาติดไว้ ถ้ามันนั่งเลขภูมิใดกันติดเก้าติดแปดนี่มีโอกาสได้เงินโลด ติดเจ็ดติดแปดติดเก้ามีโอกาสได้เงินเลขสามตัวนี่เด้อ ให้แฟน เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็แฟน เอฟ ซี ทางบ้านแล้วก็ช่อง YouTube เราทุกช่องแล้วก็ช่องที่บ่ได้มาเด้อ ปู่ขออวยพรให้ ให้มีโชคมีลาภให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อถูกผู้หนึ่งก็เบิ่งกันเอา พอได้สร้างได้แปลงนำกันเนาะ อันนี้ปู่ให้เพื่อเป็นให้แนวทางผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านผู้ใดมักก็จังค่อยถอยเพิ่นมาเบิ่งเอาเด้อลูกหลานก็ได้
สาธุ
ปู่ให้นี่บ่ หวังสิ่งตอบแทนใดๆกับลูกกับหลาน ขอให้ลูกให้หลานมีอยู่มีกินขอให้ลูกให้หลานเด้อ ได้ใช้หนี้ใช้สิน เหลือนั่นแล้วคิดอยากไปทำบุญมาทำบุญนำปู่ก็จั่งค่อยมาลูกหลาน ง่ายค่อยมายาก งวดหน้าก็จะค่อยมาก็ได้ แต่ว่าคิดว่ามื้อวันที่ห้าวันที่ห้าเมษายนคงสิได้มาร่วมกันหมดซุคนล่ะอยู่นี่
วันที่ห้าเมษาบ่ปู่สิบวงสรวง
แม่นห้าเมษามาร่วมกันอยู่นี่ล่ะ ปู่บอกไว้ก่อนโลด
หลังหวยออกเนาะค่ะ
แม่น ถ้าปู่บ่มั่นใจปู่บ่กล้าบอกวันที่ห้าเมษา เรียกอยู่ในนี่สิเข้าทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
บนทั้งล่างฟังเอาเด้อพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ปูมั่นใจร้ายงวดนี้
คันคันนอกจากงวดใดปู่มั่นใจที่ปู่ก็สิกล้าบอกนัดกันมาร่วมกันนะ คือยังเทื่อแล้วมาล่ะ ปู่ก็นัดมาก็บ่เคยพลาดดอกแต่ว่าของแต่เว้านี่ล่ะ ของแต่ว่าให้ให้พากันมาร่วมกันวันที่ห้าเมษายนโค้งสุดท้ายพุ่นละ
ค่ะ
มาเยี่ยมมายามซื้อของมาถวายเพิ่นอยู่ หอยบ่หลายก็อยู่กับ เอ่อ ไทเฮานั่นล่ะ ช่วยกันเอา เอาเนาะเอานี่เนาะ
ค่ะกราบขอบพระคุณปูค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณค่
สาธุเด
ค่ะขอบคุณ
ะ
้อ
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ครับ ครับก็มาขอสรุป ตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีอินทร์ดำนะครับ เอามาทุก หมองทุกที่หลายๆหมองหลายๆที่นะครับ หลายๆภูมินะครับ ก็ปู่เพิ่นก็ได้มาสี่หนึ่งหก หกหกหกสามเก้าสามแปดสาม เจ็ดหนึ่งห้าสามแปดเจ็ดเก้าสี่ แต่ว่าปู่ฤาษีอินทร์ดำเพิ่นก็เน้นอยู่ที่หกสามแล้วก็เก้าสามนะครับ เดี๋ยวนะครับแอดจะขอสรุปตัวเลขแนวทางอีกครั้งนะครับ ของนาคน้อยนะครับ ขอสรุปลงในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับของนาคน้อย ศูนย์สี่ห้าสามห้า แต่ว่า ดึงแขนแอดออกมาเบิงในช่วงนั้น ดึงแขนแอดออกมาผู้เดียวนะครับ ให้ศูนย์หนึ่งสี่เลยนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับศูนย์หนึ่งสี่ นะครับสองตัวก็คือหนึ่งสี่นะครับส่วนเลขสวดเหรียญนะครับปู มาจากทั้งภูกระดึงนะครับเพิ่นก็ให้เจ็ดสี่สองหางเดียวนะครับ สำหรับเหรียญรอห้านะครับ ปูมาจากทั้งภูกระดึงให้เจ็ดสี่สองหางเดียวนะครับก็ พินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับมักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนหกห้านะครับ เอาสำหรับคำขึ้นนี่ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกดไลค์กดแชร์ให้แก่ทางช่องนะครับ ชมอย่างบ่ขามโฆษณาก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอาสำหรับคำขึ้นนี้ ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ตามต่อกันในคลิปหน้า สำหรับ คลิปนี้ราตรีสวัสดิ์พิพัฒมงคลทุกทุกท่านครับผม